15 นิสัยและบุคลิกภาพแห่งความเป็นผู้นำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายค่ะ นิสัยและบุคลิกภาพแห่งความเป็นผู้นำ อริสโตเติลได้สรุปไว้ว่า คุณความดีที่ยิ่งใหญ่ที่ชายหญิงเป็นเจ้าของ เป็นคุณสมบัติตรงกลางระหว่างคุณสมบัติที่อยู่ปลายสุดทั้งสองด้าน เช่นความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติตรงกลางระหว่างความขี้ขลาดที่อยู่ปลายด้านหนึ่งของความหุนหันพลันแล่น อีกด้านหนึ่งหมายความว่าเป้าหมายของชีวิตแต่ละบุคคลที่จะไปถึงคุณสมบัติตรงกลางของความดี หรือคุณลักษณะที่เขามีแรงบันดาลใจที่จะทำ ผู้ที่ได้พัฒนาความคิดและนิสัยพวกเขาจะมีวินัยและทำในสิ่งที่ถูกต้องในทุกๆสถานการณ์ด้วยการฝึกฝนและพยายามอย่างต่อเนื่อง อริสโตเติลยังสรุปไว้ว่าการปรับปรุงให้ดีขึ้นทั้งหมดของสังคมก็ต้องเริ่มจากการศึกษาของผู้เยาว์ ต้องเริ่มปลูกฝังความดี คุณลักษณะและพฤติกรรมที่ดีให้กับพวกเขา และนิสัยแห่งการเป็นผู้นำ ข้อที่ 1 พัฒนาคุณสมบัติของตัวคุณเอง ถ้าหากคุณอยากเรียนรู้คุณงามความดี ก็ให้ฝึกฝนคุณความดีในทุกสถานการณ์ ถ้าหากคุณอยากพัฒนาความกล้าหาญ ก็ให้ทำอย่างกล้าหาญแม้ว่าคุณกำลังกลัวอยู่ก็ตาม หากคุณอยากพัฒนาความเอื้อเฟื้อ คุณก็ฝึกฝนความเอื้อเฟื้อทุกโอกาส แม้ในยามที่คุณรู้สึกขี้เหนียว และเมื่อคุณฝึกบ่อยๆ ซ้ำๆ ไม่นานก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคุณ 2. การจินตนาการถึงตัวตนของคุณในอุดมคติ พัฒนาคุณลักษณะประจำตัวก็คือ ให้คุณสร้างนิสัยการคิดระยะยาวในงานและชีวิตของคุณ ให้คุณบันทึกภาพไปตอนที่คุณสิ้นชีวิต แล้วเขียนคำไว้อาลัยที่จะนำไปอ่านในงานศพของคุณ ซึ่งมีครอบครัวและเพื่อนฝูงมารวมกัน หากคุณทำตามศักยภาพของคุณ คุณก็จะกลายเป็นบุคคลที่ดีที่สุดที่คุณได้กลายเป็นแล้ว พวกเขาจะใช้คำพูดอย่างไรเกี่ยวกับคุณ คุณความดี คุณค่า และพวกเขาจะจดจำคุณอย่างไร เพราะเหตุผลใด 3. การกระทำราวกับว่าคุณเป็นบุคคลนั้นแล้ว เมื่อคุณได้พัฒนาเกี่ยวกับด้านต่างๆ อย่างชัดเจน และคุณก็สามารถกำหนดเป้าหมายสำหรับตัวคุณได้ และคุณก็ทำราวกับว่าคุณมีสมบัติเหล่านั้นอยู่แล้ว นิสัยการมองภาพตัวเองไปไกลๆในอนาคต และมองย้อนกลับมายังปัจจุบัน เพื่อนำแนวคิดนำทางทุกอย่าง ก้าวที่คุณเดินตามสามารถสร้างผลกระทบอย่างลึกล้ำกับชีวิตของคุณได้ ข้อที่ 4 สร้างแรงบันดาลใจสู่ความเป็นผู้นำ การที่จะเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติที่ดี และเป็นผู้นำชีวิตของตัวเองและของโลก นิสัยแรกที่คุณต้องทำก็คือ นิสัยของวิสัยทัศน์ที่ต้องสร้างภาพในวันข้างหน้าในอนาคต และพัฒนาความชัดเจนให้มากที่สุด ในสิ่งที่คุณจะทำจนประสบความสำเร็จ หากคุณมีความชัดเจนมากขึ้นกับวิสัยทัศน์ระยะยาวของคุณมากเท่าไหร่ มันยิ่งง่ายสำหรับคุณที่จะสร้างแรงขับเคลื่อนและแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำงานร่วมกับคุณ เพื่อทำให้วิสัยทัศน์กลายเป็นความจริง ข้อที่ 5 กล้าที่จะเดินไปข้างหน้า คุณสมบัติที่ต้องพัฒนาและเป็นผู้นำก็คือ ความกล้าหาญ ความกล้าหาญคือความพร้อม ความเต็มใจที่จะเริ่มต้นลงมือทำ เพื่อบรรลุเป้าหมายและความฝันของคุณ ความกล้าหาญต้องการให้คุณยอมรับว่าความสูญเสียได้ไม่ว่าจะอุปสรรคหรือความยากลำบาก ความล้มเหลวแค่ไหนก็ตาม 6. เอาชนะความกลัวของคุณ พัฒนานิสัยความกลัวของคุณ โดยเผชิญหน้ากับความกลัว และจัดการรับมือกับทุกๆสถานการณ์ที่ทำให้คนรู้สึกกลัว ไม่เพียงคุณเพิ่มความกล้าหาญ คุณยังสร้างความนับถือและเคารพตัวเองด้วย และเมื่อคุณทำต่อเนื่อง คุณก็จะไม่กลัวอะไรจริงๆ ทำให้เป็นนิสัยในสิ่งที่คุณกลัว ระดับความกล้าหาญและความมั่นใจของคุณจะเพิ่มมากขึ้น คุณจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น 7. คุณคือผู้รับผิดชอบ ผู้นำทั้งหลายยอมรับความรับผิดชอบ อีเมอร์สันเขียนไว้ว่า คุณสามารถวัดขนาดความยิ่งใหญ่ของบุคคลหนึ่ง ได้โดยการมองขนาดความรับผิดชอบที่เขาเต็มใจจะให้รับ ยิ่งคุณยอมรับความรับผิดชอบได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้มากเท่านั้น รวมถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคุณด้วย 8. ความควบคุมอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณยอมรับความรับผิดชอบ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น ผ่อนคลาย และสมองก็จะปลอดโปร่ง เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกโกรธกับบุคคลหรือสถานการณ์ต่างๆ ให้หยุดความรู้สึกนั้นเสีย ด้วยการพูดว่า ฉันเป็นผู้รับผิดชอบ 9. เป็นต้นแบบให้ผู้อื่น จอร์จ วอชิงตัน บิดาแห่งประเทศของเขา กล่าวกันว่าชาวอเมริกันกลายเป็นอเมริกันได้เนื่องจากความเคารพในความซื่อตรงและเกียรติภูมิของบิดาผู้ก่อตั้งประเทศ เขาคือผู้ที่ใช้ชีวิตเป็นตัวอย่างด้านความซื่อตรงและความมีเกียรติภูมิในทุกๆที่ที่เขาทำ อับราฮัม ลินคอล์นได้รับการยกย่องเป็นประธานาธิบดีที่ได้รับความนับถือและสำคัญที่สุดลำดับที่2ในประวัติศาสตร์ของอเมริกา และได้รับฉายาว่า F ผู้ซื่อสัตย์ 10. เสาะหาบทเรียนอันทรงคุณค่า คนส่วนมากมักวุ่นวายกับปัญหา ความยุ่งยากอุปสรรค โดยไม่มองไปข้างในว่า อาจมีของขวัญอะไรอยู่ข้างใน นิสัยที่สำคัญที่คุณสามารถที่จะพัฒนาขึ้นได้ ก็คือความเชื่อว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ คือจังหวะช่วงเวลาชีวิตที่จะสอนบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณจำเป็นต้องรู้ ให้คุณเป็นผู้ประสบความสำเร็จและมีความสุขในอนาคต นโปเลียนฮิลเขียนไว้ครั้งหนึ่งว่า ในความยากลำบากหรืออุปสรรคทุกอย่างคือเมล็ดพันธุ์แห่งประโยชน์ หรือข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งคุณเสาะแสวงหาบทเรียนอันทรงคุณค่า หรือความหยั่งรู้มากเท่าไหร่ มันยิ่งเป็นไปได้ว่าคุณจะหามันพบ ความมั่นใจในตัวเองมากมายยิ่งขึ้น 11. ความจงรักภักดี จงสร้างนิสัยความจงรักภักดี ต่องานของคุณ บริษัท หรือหน่วยงานของคุณ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณจะมีความจงรักภักดีอย่างสมบูรณ์กับครอบครัว คู่สมรส และลูกๆของคุณ ไม่วิจารณ์คนในครอบครัวของคุณ หรือเจ้านายของคุณ และหน่วยงานของคุณโดยเด็ดขาด 12. อย่ายอมล้มเลิก คุณลักษณะของความเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็คือ นิสัยที่มุ่งมั่น ไม่ลดละ ไม่ล้มเลิก นโปเลียนฮิลเขียนไว้ว่า ความเพียรพยายามคือลักษณะของคน เช่นเดียวกันกับธาตุคาร์บอนที่อยู่ในเหล็กกล้า ในการสัมภาษณ์ชายหญิงที่ประสบความสำเร็จกว่า 500 คน นโปเลียนฮิลพบว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเขาเชื่อว่าถูกกำหนดมาเพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิต พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเขาเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ และเป็นส่วนหนึ่งของแผนอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาที่จะประสบความสำเร็จในที่สุด 14. สิ่งตอบแทนขนาดใหญ่ ยิ่งคุณพยายามอย่างไม่ลดละ แม้จะล้มเหลวหรือมีอุปสรรคมากมายเพียงใด คุณก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้น และยิ่งคุณเชื่อใจตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะเพียรพยายามมากขึ้นเท่านั้น จนไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้ แต่ละครั้งที่ใช้วินัยกับตัวเองในการเพียรพยายาม แม้คุณจะมีอุปสรรค ความนับถือตัวเองของคุณก็จะสูงขึ้น คุณจะเคารพตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และมีความมุ่งมั่นมากขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้น เพื่อทำต่อไปในอนาคตอีกด้วย 4. ทัศนคติและทีท่าแห่งความสำนึกรู้คุณ จงสำนึกขอบคุณต่อทุกสิ่ง แม้ในระหว่างความยากลำบากแสนสาหัส คุณสามารถจะพบสิ่งที่คุณขอบคุณได้อย่างแท้จริง นำกระดาษออกมาเขียนคำขอบคุณลงไป คุณจะรู้ว่ามีมากมายเลยทีเดียว ลองคิดเกี่ยวกับร่างกายของคุณ การมองเห็น เสียงที่ได้ยิน สัมผัส รู้สึก รสที่ได้ชิม กลิ่นที่ได้สูดดม และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคุณ คุณสามารถรู้สึกขอบคุณ ระบบการทำงานของร่างกายของคุณ แขนขา คุณสามารถรู้สึกขอบคุณ ต่อรางวัลแห่งชีวิตที่แสนวิเศษที่คุณได้มีชีวิตได้ถึงทุกวันนี้ และชีวิตอันยอดเยี่ยมที่รอคุณอยู่ข้างหน้า ให้คุณนั่งคนเดียวเงียบๆ คิดถึงสิ่งดีๆในปัจจุบันของคุณ จะสามารถทำให้คุณเขียนเหตุผลที่คุณจะขอบคุณได้อย่างแท้จริง มองไปในชีวิตส่วนตัวของคุณ เริ่มเขียนรายการของทุกคนในชีวิตของคุณ และคุณสมบัติที่ดีของบุคคลเหล่านั้น คิดถึงวัตถุต่างๆในโลกของคุณ บ้านของคุณ รถยนต์ของคุณ เสื้อผ้าของคุณ ทรัพย์สิน คิดถึงสุขภาพและสวัสดิภาพของผู้คนที่คุณเป็นห่วงเป็นใย คู่สมรส ลูกๆ เพื่อนๆ หลานๆ พ่อแม่ของคุณ คิดไปถึงประสบการณ์อันยอดเยี่ยมที่ทำให้คุณได้รับมาจากในอดีต บทเรียนที่คุณได้เรียนรู้ หนังสือที่คุณได้อ่าน ภาพยนตร์ที่คุณได้ดู เพลงที่คุณได้ฟัง อาหาร และสถานที่ต่างๆที่คุณได้ไป ประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้รับจากการเดินทาง การท่องเที่ยว และการทำงาน มองที่ต่างๆที่ผ่านมา และมองไปในปีต่อๆไปข้างหน้าที่จะตามมา โอกาสต่างๆที่รอคุณอยู่ข้างหน้า และคุณจะรู้สึกทึ่งว่าหลายๆอย่างที่มากมายเหลือเกินที่คุณมีอยู่แล้วในชีวิต ซึ่งคุณสามารถขอบคุณสิ่งเหล่านั้นได้ 5. โชคลาภดีงามที่ยิ่งใหญ่ บุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้ว เขาอุทิศความสำเร็จของเขาให้กับผู้อื่น ให้พ่อแม่ ให้คู่สมรส ให้ลูกๆของเขา ให้เพื่อนที่ทำงาน ให้เพื่อนฝูง ให้ผู้ร่วมธุรกิจ และลูกค้าของพวกเขา มีคนถามเซอร์ไอแซค นิวตัน 1 ใน 10 คนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ในตอนบั้นปลายชีวิตของเขาว่า ในจำนวนผู้คนมากมายนัก ท่านทำอย่างไรจึงสามารถอุทิศสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมายให้กับวงการวิทยาศาสตร์ นิวตันตอบขณะที่คิดเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีชีวิตมาก่อนหน้าเขา และได้ทำงานมาหลายปีมากมายก่อนที่เขาจะเกิดมา ถ้าฉันสามารถมองไปได้ไกลกว่าคนทั่วไป ก็เป็นเพราะว่าฉันได้ขึ้นไปยืนบนไหล่ของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้น สรุปก็คือ เมื่อคุณดำเนินการฝึกฝนขัดเกลาตัวคุณเองและฝึกฝนการใช้พฤติกรรมที่คุณประสงค์ คุณก็จะกลายเป็นบุคคลที่ดีมากที่สุดที่คุณสามารถจินตนาการได้ไม่มีข้อจำกัด